สวัสดีนะครับ ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะครับ วิธีการ เชื่อมต่อ ตัว PLC นะครับ Schneider M221 นะครับ โดยใช้สาย LAN นะครับ ผ่านทาง Ethernet Port นะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ในการที่เราจะทำวิธีนี้ได้เนี่ย เราจะต้องเคยใช้ตัวสาย USB เนี่ยนะครับ เสียบแล้วก็ config ค่า ไปแล้วนะครับ โดยในการ config ค่าผ่านสาย USB เนี่ยนะครับ เราจะต้องตั้งตัวพอร์ตนะครับ ให้มันตรงกับที่เราจะใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ผมจะเสียบสาย USB เข้าไปก่อนนะครับใน step แรก พอเสียบไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะปรากฏตัวพอร์ต คือถ้าเกิดเราเสียบสาย USB เนี่ยมันจะขึ้น ให้เราเห็นเลยนะครับ นะตรงบริเวณช่องนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะมา config ตัวพอร์ตมันนะครับ เราก็เลือกรุ่นให้ตรงก่อน เป็น TM221 CE16R นะครับ พอเราวางไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาตั้งตัว Ethernet port นะครับ fix IP ไปเลยนะครับ ผมจะให้ชื่อเป็น 19 ตัว address นะครับ เป็น fix IP เป็น 192.168 นะครับ 168 แล้วก็จุด1แล้วก็จุด ตรงนี้ผมให้เป็น 221 นะครับ นะตรงกับชื่อรุ่นไปเลย แล้วก็ตรงนี้ให้เป็น gateway ให้เป็น 192.168.1.1 นะครับ แล้วผมก็จะ enable protocol ในการ programming นะครับ ผมกด apply ไป หลังจากนั้นเราจะดาวน์โหลดตัว ค่า config เนี่ยนะครับ เข้าไปที่ตัว PLC นะครับ ผมก็มาแท็บที่ commissioning นะครับ แล้วก็มาล็อกอินผ่านสาย USB ก่อน 1 ครั้งนะครับ พอล็อกอินสำเร็จเนี่ย เราก็ จะต้อง ดาวน์โหลดค่าเนี่ยนะครับ ลงไป เดี๋ยวผมขอเลือก logout ก่อนนะครับ มันต้องมา inactive ตัว protection ก่อนนะครับ พอดีผมไม่ได้ใส่ password ตั้งค่าแล้วนะครับ ถัดมาก็เดี๋ยวมาล็อกอิน โปรแกรม ใส่โปรแกรมไปสักหนึ่งโปรแกรม เราก็จะดาวน์โหลดกันลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลอง start ดู โอ้ login ยังใช้สาย USB ได้อยู่นะครับ แล้วเราจะ stop controller ปึ๊บ โอเค คราวนี้step ต่อมานะครับ เราจะเปลี่ยนจากการล็อกอินโดยใช้พอร์ต USB เนี่ยนะครับ มาเป็นพอร์ต Ethernet แทน คราวนี้อย่างที่บอกเราตั้งค่าตัวนี้ไปแล้วนะครับ M ไอตัว 192.168.1.221 นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดโปรแกรมแล้วลองเปิดใหม่ ผมก็เลือก inactive ตรงนี้ไปก่อนนะครับ step ถัดมาลองมาดูที่ commissioning นะครับ ตอนนี้ผมเสียบสาย USB อยู่เนาะ มันก็เลยขึ้นนะครับ ผมจะถอดสาย USB ออกก่อนนะครับ โอเค มันหายไปแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามา config ตัว port LAN กันนะครับ ขั้นแรกเนี่ย อย่างที่บอกก็คือว่าตัวที่ IP นะครับของ PLC เนี่ยนะครับนะฮะเราใช้เป็น 192.168.1.221 นะครับ เพราะงั้นตัว PC ที่เราใช้นะครับ มันก็ต้องอยู่ในวงเดียวกัน วงเดียวกันก็คืออยู่เลขข้างหลังนะครับ ต้องอยู่ในช่วงเลขข้างหลังเนี่ยไม่เกิน 255 นะครับ แต่จริงๆ เราต้องเว้นหัวเว้นท้ายไว้นะครับ ก็คือเว้นจุดหนึ่งกับจุด255 ก็เดี๋ยวผมจะให้เป็น PC เนี่ยนะครับ ผมจะให้เป็น 192.168.1.10 แล้วกันนะครับ ก็วิธีการก็ start R นะครับ มันก็จะขึ้นแท็บ run ขึ้นมาเนาะ แล้วผมก็จะใช้คำสั่งลัดเลยนะครับ ncpa.cpl นะครับ ใช้ได้ทุก Windows นะครับ ncpa.cpl กดโอเคนะครับ ถัดมาเนี่ยไอตัว Ethernet เนี่ยนะครับ ตอนนี้ถ้าเรายังไม่เสียบเนี่ยมันจะขึ้นกากบาทเดี๋ยวผมจะเสียบนะครับ พอเสียบปุ๊บมันจะ identify เนาะ ปกติแล้วเนี่ย มันก็จะหากันไม่เจอนะครับ เราต้องตั้งค่าให้อยู่ในวงเดียวกัน แล้วก็คลิกขวานะครับ property แล้วก็ไปที่ตัว IPv4 นะครับเดี๋ยวไปคลิกเข้าไป ผมก็จะตั้งค่า อันนี้พอดีผมลองตั้งไว้แล้วนะครับนะ ลองตั้งไว้แล้ว ก็ 192.68.1.10 นะครับ ช่องแรก ช่องที่ 2 ก็จะเป็น subnet mask นะครับ 255 255.0 ช่องสุดท้าย default gateway ผมให้เป็น 192.168.1.1 ตามนี้เลยนะครับ กดโอเคไป ถ้ามันเจอกันเนี่ยนะครับ เราดับเบิลคลิกดูเนี่ยตัว Ethernet Status เนี่ยเราจะต้องเห็นทั้งการ send และการ receive นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้แสดงว่ามัน connect แล้วมีการรับส่งข้อมูลได้สมบูรณ์นะครับ step ต่อมาเนี่ย ผมก็จะมากลับมาที่นี่ จะเห็นว่าในช่อง commissioning เนี่ย ตอนแรกมันขึ้นเฉพาะสาย USB ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันจะขึ้นฝั่งนี้ละ ฝั่ง Ethernet device ละนะครับ ผมก็จะตรงนี้ยังไม่ได้ตั้งค่าเลยนะครับ เดี๋ยวมาตั้งค่าเลยก็จะเป็นเดี๋ยวผมลองมา connect config ก่อนนะครับ ก็จะมี login เข้าไปเลย login เสร็จปุ๊บ รู้สึกมันจะดาวน์โหลดย้อนกลับมาได้นะ controller to PC มันก็จะโหลดตัว detail รายละเอียดของอุปกรณ์กลับมาด้วย เห็นไหมครับ เรียบร้อย เราก็สามารถจะเขียนโปรแกรมต่อได้เลยนะครับ ผมขอเปลี่ยนลองเปลี่ยนจาก S5 นะครับ ให้เป็นการกระพริบทุกๆ1วินาทีนะครับ S6 นะครับเปอร์เซ็นต์ S6 นะครับ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ S6 แล้วก็ compile start controller ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็สามารถอัปโหลดโปรแกรมได้นะครับ แล้วก็สามารถสั่ง stop controller แล้วก็ start controller ได้นะครับ ผ่านทางสายแลนนะครับ เหมาะสำหรับใช้ในการควบคุมผ่านระบบเครือข่าย เขียนโปรแกรมผ่านระบบเครือข่ายนะครับ แล้วก็ช่วยให้เรื่องระยะทางระหว่าง PLC นะครับ กับการเขียนโปรแกรมของเรากับ PC ของเราเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ปัญหา เพราะถ้าเกิดว่าบางครั้งเนี่ยเราใช้สาย USB นะครับ ระยะทางเนี่ยมันก็จะจำกัดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยให้ระยะทางเนี่ยนะครับ ไปได้ไกลขึ้นนะครับ ใช้ระบบเครือข่ายมาช่วยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ